ทักทายทุกคนนะคะ เรามาพบกับช่วงจ๋อมแจ๋มเข้าครัวอีกแล้วในวันนี้นะคะ ซึ่งจ๋อมก็จะทำอาหารนะคะ อีกเมนูหนึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นวันหยุดนะคะจ๋อมก็จะซื้อปลาซื้อไก่ ซื้อเนื้อหมูนะคะ เอาไว้นะคะ มีแม่ค้ามาขายปลามา เราก็สต็อกไว้สำหรับทำอาหารที่หลากหลายนะคะ อันนี้เป็นปลานิลปลานิลเขาก็ทำมาเป็นปลานิลเกือบจะเป็นปลานิลแดดเดียว แต่ว่าปลาของพี่เขาเนี่ยสดใหม่มากนะคะ เพราะถ้าเกิดสดใหม่ปุ๊บนึงเนี่ยเราไม่ต้องห่วงเรื่องของความเค็มหรืออะไรนะคะ ล้างน้ำออกก่อนแล้วทำให้สะเด็ดน้ำแล้วก็คลุกแป้งนะคะ แล้วก็ทอด วันนี้จำจะทำปลานะคะ เมนูอีกเมนูที่เป็นเมนูปลานะคะ ปลานิลคั่วพริกเกลือนะคะ จริงๆแล้วก็เอาแป้งมาทาที่ตัวปลาด้วยแหละนิดนึงนะคะ เพื่อความที่เราไปทอดเนี่ยหลังจากที่เราล้างออกแล้วนะคะ ความเค็มเอยอะไรเอยที่แบบเผื่อแบบมีแมลงวันมาตอมหรือมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวลาที่ขายของเนี่ยมันจะได้แบบว่าหมดความคลายใจนะคะ มีความสบายใจที่จะทำเมนูนี้นะคะ แล้วก็ตั้งกระทะไว้นะคะ ให้น้ำมันร้อนนะคะ ใช้ไฟกลางจนถึงแรงนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นนะคะ การทอดปลาทุกอย่างเนี่ยจะอมน้ำมัน พอการอมน้ำมันปุ๊บก็คือการสุกไม่จริงข้างนอกสุกข้างในไม่สุกอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคน ค่อยๆเอาปลาลงไปทอดก่อนนะคะ คลุกแป้งเล็กน้อยนะคะ แป้งทอดอาหารแป้งประกอบอาหารนี่แหละ แล้วก็คลุกๆไปนิดๆนึงนะคะ ปลามีความเค็มอยู่แล้วดั้งเดิม เพราะว่าเขาหมัก น้ำเกลือนะคะ ก่อนที่จะไปทำเป็นปลาแดดเดียวนะคะทีนี้จอมก็แหวกปลาออกเป็นลักษณะของการแหวกปีกผีเสื้อซ้ายขวานะคะ เพื่อให้เนื้อปลาเนี่ยเข้าถึงเครื่องปรุงได้มากที่สุดนะคะ หลังจากนั้นก็ทอดค่ะ ใช้เวลาทอดไปนะคะ ไฟฟู่นะคะ ทอดให้กรอบเหลืองพอดี แล้วก็เตรียมเครื่องอย่างอื่นไว้อย่างเช่นหอมกระเทียมพริกซอยนะคะ เพื่อที่จะเอามาคลุกคลุกคลุกแล้วก็ปรุงเป็นปลานะคะ ไม่ใช่ปลาสามรสแต่เป็นปลาคั่วพริกเกลือ เอาแบบง่ายๆนะคะทำง่ายๆแล้วก็ทานง่ายๆก่อนแบบนี้เลยนะคะ ปลาของเรานะคะ สุกแล้วเราเอาสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนค่ะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ เอาปลาสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อน แล้วก็เอาเครื่องที่เป็นหอมนะคะ กระเทียมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่จอมซอยไว้นะคะ ลงไปคลุกๆนะคะทอดเหมือนจะทอดกับน้ำมัน แล้วก็ปรุงรสซะนะคะ ปรุงรสตามที่เราอยากต้องการที่จะให้รสชาติเป็นเลยนะคะ อาจจะใส่ผงนัว ใส่น้ำตาลทรายไปนิดนึงนะคะ เพื่อความหวานแบบกลมกล่อมหวานๆเค็มๆนะคะ เมนูคั่วพริกเกลือเนี่ยจริงๆเขาต้องตำพริกให้แหลกมากๆ แต่ว่าอันนี้เราทราบอยู่ว่าคนในครอบครัวเราเนี่ยไม่สามารถทานพริกที่เลเวลเผ็ดขนาดนั้นได้นะคะ เราก็เลยเอามาเหมือนกับซอยเอานะคะ ซอยพริกเอานะคะ แล้วก็เหมือนกับผักชีเนี่ยก็เอาไว้สำหรับโรยท้ายนะคะ เอาปลาลงไปคลุกปรุงรสนิดนึงนะคะ เพราะเมื่อส่วนผสมทุกอย่างของเรางวดแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ ใส่ผงนัวลงไปนะคะคลุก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 นะคะ ก็ตักขึ้นมาพร้อมที่จะเตรียมเสิร์ฟได้เลยนะคะ เตรียมข้าวไว้เลยนะคะ ข้าว ข้าวสวยร้อนๆเนี่ยทำให้กินกับปลาที่ก็ร้อนๆเหมือนกันแล้วก็มีรสชาตินิดนึงเนี่ยจะอร่อยมากนะคะทุกคนเมนูนี้ก็ทำได้ไม่ยากนะคะใช้ปลาช่อนปลาดุกหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรามีนะคะคั่วพริกเกลือเนี่ยทอดปลาให้กรอบ แล้วก็มาคั่วพริกเกลือนะคะคั่วพริกเกลือหมายความว่าปรุงรสลักษณะของการคั่วพริกเกลือกระเทียมหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้เมนูที่อร่อยแบบนี้เลยนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ